นะครับ ส่งไปหื้อป้อก็ดี หื้อแม่ก็ดี หื้อลูกหลานตี้ล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้เป๋นของหน้าหมู่ เมื่อสัจจาธิษฐานเรียบร้อย เฮือสำเภาคำนี่หลังจากพระคุณเจ้าได้ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับก๋านกิ๋นก๋านตาน สลากภัตเรียบร้อย ก็จะนำเอาไปข้ามน้ำข้ามทะเล ปี้วงศาคณาญาติตี้ล่วงลับไปแล้ว ไปอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ จะได้ฮับฮู้ก๋านกิ๋นก๋านตานของลูกของเต้า ยกออกมา อันนี้เป๋นของป้อหลวงคำลือ ตานไปหาป้อ หาแม่ หาลูกหาหลานตี้ล่วงลับ อันนี้ของป้าแก้ว ป้ามูล ป้าคำ ป้าเอ้ย ก็อยากบอกประกาศหานะครับ ป้อแม่เฮาฮู้ว่า เออ ลูกเฮาของลูกเฮาของลูกเฮา มาฮับไป บางคนตี้เฮาบ่ได้ใส่สักกำ ป้อแม่มา เออ เปิ้นอ้างจื้อบ่มีสักกำ ตี้ใส่ไปนะครับ จากนั้นใส่ได้จ๋ำ 20 บาท ตั้งแต่อธิษฐานเข้าไปแล้ว ขอบุญบุญกุศลนี้ตกอยู่ในจ๋ำนะครับ บ่หื้อได้ลืม เอาบุญกุศลนี้ไปเมื่อเฮาหลับต๋าลาไป จะได้หากิ๋นบุญกิ๋นบุญตาน เอาใส่ในข้องนะครับ บางคนว่าใส่ป๋า ในวัดเฮานี่บ่มีป๋า ก็ขอเอาบุญกุศลก็ใส่ไป ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของบรรดาป้อแม่ปี้น้องลูกหลาน จะเล็กจะน้อย บ่เกินกำลังความสามารถ แต่ได้บุญกุศลในหลวง เอาตานหมื่น เอาตานปัน ได้กุศลอย่างเดียวกั๋น มันอยู่ตี้จิตเจตนาของบรรดาป้อแม่ปี้น้องศรัทธาเฮานะครับ เฮาตั้งใจ๋ เมื่อความตั้งใจ๋นะครับ ก็คือความสำเร็จในจิตในใจ๋ของเฮา ว่าตั้งใจ๋จะทำบุญ เฮาได้ทำแต๊ มีบาทเดียวใส่เข้าไปก็ได้นะครับ ของเงิน แต่ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋ มาจากจิตจากใจ๋ของท่าน มี 5 บาท 10 บาท 20 บาทใส่ไปก็ได้บุญได้กุศล ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เมื่อบุญกุศลเกิดจากจิตใจ๋ เฮาทำไปแล้วบ่เสียหาย อยู่ในข่วงเกี้ยวตังสามวัดน้ำจำ หรือว่าจะออกไปอยู่ในย่ามของพระคุณเจ้านะครับ ตี้เฮากราบอาราธนานิมนต์มา ก็เป๋นโชคของท่าน และเป๋นบุญของเฮานะครับ เฮาตานพระสงฆ์องค์เจ้าบอกว่าต๋นเฒ่าต๋นหนุ่ม พระเณรเถรเจ้าบอกว่าต๋นเฒ่าต๋นหนุ่ม แม้แต่อาจ๋ารย์วัดก็เช่นเดียวกั๋น บุญของท่านได้ตกกับตี้ใผ คนนั้นไปหื้อมาโจค หื้อโจคหื้อปอนนะครับ เป๋นสินจ๋ำอู้กั๋นทำยาวนานอยู่ โอ้ พันธะเฮาไปตกอยู่วัดไก๋ วัดใก้ วัดใดวัดนึ่ง ในตำบลก็ดี นอกตำบลก็ดี นอกอำเภอก็ดี นอกจังหวัดก็ดี มีแต่จังหวัดลำปางจะมานะครับ ดังนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศลเอาบางทีนะครับขอจะพูดคืนนี้ขอ เอากรรมมาตันสักวันผู้ป่วย มาขอท่านพระครูว่าเขากินสละกับกรรมหมอไม่ได้ครับถ้าพระครูจะตอบคำเดียวไม่ได้ ผมก็จะตอบแทนพระครูว่าเขาได้ละ เพราะว่าจะต้องเป็นวัดอื่นปีหน้านะครับวัดอื่นปีหน้าเมื่อปีนี้ยังทำหลายชั่วโมงอยู่บรรดาพ่อแม่ที่น้องที่อยู่ทางบ้านลูกเต้าที่กีที่กันคือพ่อคือแม่ตาม เมื่อได้ยินผมพูดตอนนี้ไปได้ครับไปบอกคือพ่อคือแม่มาเอาพ่อเอาแม่มาตามเพื่อกินใหญ่ตั้งหลวงนะครับโอกาสที่จะได้ตามทำหายากดู อย่างผมว่านะครับอายุ90 90 ปลาย 80 ปลายกัน10 ปีไปหน้าท่านตันก็ครับจะต้องตันก็แล้วเขาก็พูดใจก็มันก็ถึง50-60เสียชีวิตไปก็มี ดังนั้นจะไปประมาทในชีวิตจะไปประมาทในกองบุญกองกุศลเท่าและไม่จานจะไม่ว่าครับบัตรตันได้เท่าจะได้จานสักกำก็มี อันดังนั้นก็พินิจพิจารณาให้ดีนะครับการกินการจานพระสงฆ์องค์เจ้า ได้บังคับขับจำคือท่านขึ้นว่าตั้งแต่พุทธกาล นะครับประเพณีทุกอย่าง มันจะสืบเนื่องกันมายังปีอาจจะเนี่ยเขาตั้งกุศลาตั้งหาพ่อหาแม่เขายกยอดนะครับ ท่านพระครูก็บอกนะว่ายกยอดเดือน12 เปงคุณเจ้าพระเจตนาธรรมที่ป่าจ้า ปีนี้ขอให้มาตามสักลากพัด โดยพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า100 กว่ารูปที่จะได้มาปรงเมตตา ถ้าหากว่าตามสั่งประเพณีที่ต่อไปขับไปกับทุกท่าน เรื่องปล่อยผีปล่อยเหตุแต่วันพรุ่งนี้ต่อไป แต่ขอบอกคุณกุศลคือเมื่อกระแสนี้เอาเรื่องธรรมดาต่อแก่เป็นน้องศรัทธา ญาติโยมที่เสียชีวิตไป มาห้าคนบุญกุศลขอนี้นะพุทธมานะครับที่เสียชีวิตไปตามรถเพื่อนเสียรถมา เสียชีวิตตาม ล้อตามแต่อย่างรถเข็นรถยางเข็นมาละมาห้าบุญกุศลกับลูกกับหลาน ถึงแม้ว่าจะเข้าวัดนะครับท่านก็ได้บุญกุศลสองชั้น ชั้นหนึ่งนะครับศาลาของท่านได้ตั้งใจไว้นั่งที่เบอร์ที่หมวดละ และทีนี้นะครับพระสงฆ์ข้าเจ้าที่ได้เส้นสลากไป คนเรียกข้อหาเส้นสลากก็ขอให้หัวหมวดพยายามพอดีนะครับเป็นกว้าง พันละเวลาพันละเปิดยุคเพื่อนก็บอกพอใจ เพื่อนได้เปิดยุคเอาพันละมือเพื่อนเกิดโดดขึ้นได้พันละของท่าน คุณเจ้าเนี่ยที่ไปละ เพื่อนก็บอกพอใจ การตามเขาจะสมบูรณ์แบบดังนั้นก็ขอเพื่อ หัวมวลเขาช่วยงานนี้รับฟังครับรับฟังไปไหนวันนี้เราเสียสละเวลาแห่งวัน ขอหัวมวลมีบทบาทหน้าที่นะครับช่วยกันหน่อย นะครับอ่านดีๆอ่านชัดเจนเพราะว่าปีที่ติดหวย ที่ติดสลากของท่าน มาตรงกับที่คนเขียนในใบลาน ที่พระคุณเจ้าได้ครับนะครับอาจจะมาห้าของท่าน ดังนั้นก็ขอตั้งอกตั้งใจ ว่าหมวดก็ดีลูกหมวดก็ดีจะไปล่วงล่ำข้าวก้าวกันนะครับขอให้พิจารณาดีๆชื่อบางครั้งบางทีนะครับ ชื่ออาจจะ ชื่อเป็นชื่อจริง หัวหมวดก็รู้จัก นะครับขอวงเล็บหน่อย แล้วคนที่หู้พ่อแม่ที่อยู่ก็หู้นะครับ อย่างอ้อยเนี่ยบางครั้งบางทีชื่อจะแก้มันไปหาอย่างวงครับ ที่เขียนบางคนก็วงเล็บมาอ้อยก็ง่ายครับอ้อยก็ง่ายที่อยู่หัวหมวดนั่นอ้อยเป็นลูกคนนั่นอ้อยเป็นลูกคนนี้อยู่หมวดนี้ นะครับดังนั้น ลูกไอ้นั่นลูกกันลูก ดังนั้นสลากตัวเขาตัวมาแล้วก็ขอมาเด้อคณะกรรมการนั้นช่วยมาจัดเลยครับเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ทางลุ่มก่อนก็ได้ก็เป็นอย่างเพราะว่าโต๊ะมันจำกัด วางไว้ทางลุ่มก็หามทางหลังอยู่ ดังนั้นก็ขอนะครับเมื่อเขารู้กันว่าเรื่องเกี่ยวกับตาลก็มาทับว่างไปครับคนที่จะตาล เพื่อนมีปีเดียวก็ขอเพื่อนถวายเพื่อนหนึ่งสัง บอกว่าสังโต้บอกว่าสังวันละหรือว่าสังหวย ตลาดก็ซองไม่ใช่ว่าไอ้กิ๊กละยกขึ้นไปหมดเนี่ยนะครับเอามาหกสังยกคือว่าคุณเราใบเดียวน่ะตลาดเดียวน่ะหกสัง และสลากของท่านที่เขียนที่เหลือนะครับห้าน่ะห้าสังน่ะ มันจะเป็น ใบลานเป่าละคือเจ้าที่เปิดได้ก็อย่างเครียดเพราะหาบะท่านตามละหมดยกหมดนะครับขอพยายามเพื่อต่อ เส้นหนึ่งเส้นกันหนึ่งกัน ย้ำกันหน่อยนะครับหัวมวดขอช่วยฟังด้วยนะครับ เส้นหนึ่งเส้นกันหนึ่งกัน นะครับพันดะกับพันดะ สลากเข้าซองกับสลากเข้าซอง นะครับ อ่านให้มันชัดเจนหน่อยแล้วก็ถวายขึ้นไป บางครั้งบางทีพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะฮือกร บางองค์ท่านก็อะไรฮือกร ญาติโยมเป็นมาตัวเองเป็นมาเอาไปคือเป็นไปครับเพราะการที่ว่าปอนนั่นก็คือปอนรวมเป็นคือปอนทั่วกันหมดบนวิหารแล้วก็ลงมาครับมาหา ในกลุ่มในหมวดของท่านที่เป็นได้สลาของท่าน ดังนั้นก็ขอแจ้งนะครับว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องเรา วันนี้เป็นโอกาสดีของหมู่เฮา นะครับที่เขาได้ตามปุ๋ยสลากพัด นะครับประมาณ8 ปี 10 ปีไปหน้าเขาจะมาปะกันข้างหนึ่ง นะครับดังนั้นก็ถือโอกาสในตอนนี้ เอาไปได้หน้าปะกันวันหน้าละปะกันวันนี้ก่อนจะถึงวันหน้าแต่เขาจะปะกันหรือไม่เขาก็ยังบอกรู้ได้ดังนั้น นับว่าหลายชั่วโมงต่อไป ยังมีโอกาสมีเวลา10 โมงบรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธา นะครับเขาจะมาฟังเทศน์ การเทศน์เทศนาธรรม หน้า พระวิหารน้อยครูบาแก้วชัยเสโนตอนนี้แต่งพระมาศมาละ นะครับ แต่เทศน์ธรรม ดังนั้น ก็หลวงพักกันเทศน์ การเทศน์จะมีนะครับเนาะ เขาก็มาเรื่อง 10 บาท 20 บาท มาบูชาก๋านทำนะครับ มาบูชาก๋านทำ อานิสงส์ในก๋านตานสลากภัตมันเป๋นจาใดนะครับ เปิ้นได้ชี้แจ๋ง ก้าคนเฒ่าคนแก่ตี้ฟัง ป้อแม่ตี้ฟัง